ครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับผมทางร้านโฟนจีนทูยูนะครับผมก็จะมารีวิวตัว iPhone หก นะครับผม เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง นะครับผม สี่ คอนะครับ Mirror หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นตัว ซี พี ยู ต่อจากตัว ซี พี ยู เอ็ม ที เค หกห้าเจ็ดสอง นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง นะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็ไวเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็เพิ่มระบบการ์ดจอให้มารองรับการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆได้มากขึ้นนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเราก็จะมาดูหน้าจอกันนะครับ <coughs> ก็หน้าจอขนาดหน้าจอตัวนี้นะครับผมก็ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับผมเทียบเท่ากับเครื่องแท้เลยนะครับผมสามารถใส่เคสแท้ได้ทุกชนิดนะครับผม นี่ครับเราก็จะมาดูกัน นี่ครับเมนูกล้องนะครับผมก็ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับเห็นไหมครับ หรือว่าจะเป็นโลโก้ Apple นะครับผมก็เงา สะท้อนแสงได้ดีเลยนะครับผมไม่ได้เป็นรอยดำด่างเหมือนรุ่นแต่ก่อนเลยนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับผม เรามาดูกันชัดๆนะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นงาน Mirror ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับผมกับรุ่น เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง นะครับ เราจะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ นี่ครับมาแล้วครับเปิดไวมากเลยครับผม นี่ครับมาแล้วครับผม ปึ๊บ รอสักพักนึงนะครับ รอให้ระบบประมวลผลก่อน นี่ครับมาแล้วครับนี่มาแล้วครับ ก็การสัมผัสอะไรนะครับผมก็ ถือว่าลื่นไหลมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าลองดูชัดๆกันนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ หรือไม่ว่าจะเป็นปุ่มลัดนะครับผม เมนูค่อนข้างเหมือนเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับลัดไปปุ่ม Home นะครับผม หรือจะเป็นตัวโทรศัพท์นะครับ ก็สัมผัสได้เหมือนกันเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ ก็ตัวนี้ก็เป็นระบบสแกนนิ้วมือนะครับผม ก็สามารถสแกนนิ้วมือได้นะครับ เราจะมาลองกันดูนะครับผม ก็เข้าไปที่ Touch ID นะครับผม นี่ครับผม เลือก Add a Fingerprint นะครับผม นี่ครับ ก็กดตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่า แล้วก็จะให้เราใส่นิ้วมือไปครับ เราใช้นิ้วโป้งนะครับ แตะไปนะครับ อ่า แตะอีกครั้งครับ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ แล้วก็แตะอีกครั้งนะครับ นี่ครับ อ่า เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับผม อ่า ลองดูนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดด้วยนะครับ Phone Unlock ด้วยนะครับ อย่าลืมเปิดนะครับผม อ่า เราจะไปกลับ ไปเมนู หน้า Home นะครับ เราจะลองกดอ่าดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ ปกติแล้วนะครับผม ถ้าเป็นปกติเราจะกดปุ่ม Home เนี้ยเข้าไปกดค้างไว้มันถึงจะเปิดให้นะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมไม่ต้องกดค้างนะครับ แค่ใช้แตะนี่นะครับ แตะปุ๊บ น่ามาแล้วครับผม ลองดูนะครับ ถ้าเรากดนะครับนะฮะกด กด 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 ไม่ติดนะครับ พอเราแตะปุ๊บ อ่า ปึ๊บ มาแล้วครับ ต่อมานะครับ เราจะมาลองดู ความคมชัดของหน้าจอกันดูนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ ว่ารุ่น เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง ตัวนี้ความคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ
ฉันเผชิญกับความจริง
ถือว่าค่อนข้างชัดเลยนะครับผม
วันนี้
หรือว่าจะเป็นแนวตั้งนะครับ
ต่างกันสักเท่า
นี่ครับผม ด้านนี้ไม่ได้นะครับ
เธอ
ถือว่าตอบสนองค่อนข้างไวนะครับ
ฉันมันคนธรรมดา
นะครับ
ไขว่คว้าเท่าไรตัวเธอยิ่ง
นี่ครับผม อืม เรามาดูสักคลิปหนึ่งนะครับ ครับ ภาพชัดมากครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ
มาและถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉัน
เห็นไหมครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับ
นั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุด
ก็ยังชัด
ทาง
ถือว่ารุ่นนี้ทำมาได้ค่อนีข้างเหมือนเลยนะครับผม
ที่จะม
แล้วก็การตอบสนอง ถือว่า
ใจ
โอเคนะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการตอบสนองผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเหมือนมากเลยนะครับ อ่า ก็เราก็จะมาดู เมนูกล้องกันนะครับ นี่นะครับ ที่พลาดคาดไม่ได้ก็คือกล้องนะครับว่าตัวนี้กล้องมีความคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ชัดมากครับผม อืม ต่อไปกล้องหน้านะครับ เราจะมาลองดูนะครับ เปรียบเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าตัวนี้ นี่ครับ นี่กล้องหน้านะครับ ถ่ายกล้องนะครับ ลองดูนะครับ อ่า อันไหนชัดกว่ากันครับ นี่ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ นี่ครับ นี่กล้องหน้านะครับ นี่กล้องหลังถือว่านี่เป็นภาพสดๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เติมแต่งสีอะไรเลยนะครับ ดูจากทรงแล้วผมว่า กล้องหลังชัดกว่านะครับ สีดูสีสดมากเลยนะครับ นี่ครับ หรือมันอาจจะเป็นย้อนแสงก็ได้ครับ ลองมาดูอีกรอบนึงนะครับ อ่า เราจะใช้ กล้องหน้าถ่ายตรงนี้นะครับ อ่าครับ นี่ครับ นี่อันนี้จะเป็นภาพจากกล้องหน้านะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้กล้องหน้าตัวนี้กล้องหลังนะครับแต่ลบก่อนนะลบตัวนี้ก่อนครับ จะได้ไม่งง ปึ๊บ อ่าตัวนี้ภาพกล้องหน้านะครับ ถ้าลองเปรียบเทียบแล้วก็ค่อนข้างชัดเลยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นภาพจากกล้องหลังนะครับ ถ้าลองเทียบกันดูนะครับผมว่ากล้องหลังสีสดมากเห็นไหมครับ นี่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ นี่ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างเหมือนมากเลยนะครับสำหรับ การพัฒนาเรื่องด้านการถ่ายรูปนะครับผม นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาลองดู มาเล่นเกมกันดีกว่านะครับ เออ เรามาลอง เรามาลองเล่นเกมกันดูนะครับ <coughs> ก็ตัวนี้รองรับ สามจี ได้ทุกเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Move เอ เอส หรือ One to Call นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ Mali สี่ร้อย นะครับผม ซึ่งเป็น ซี พี ยู ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ปึ๊บ รีวิวของร้านผมจะค่อนข้างนานหน่อยนะครับ เพื่อ เก็บรายละเอียดอย่าง สุดๆเลยนะครับผม เหมือนมากครับผมเครื่องนี้ ผมมาซื้อไปคุ้มค่ามากนะครับ ถือโชว์ไม่มีใครรู้เลยนะครับ มาลองเล่นดูนะครับ นี่ครับ เล่นไม่กระตุกเลยนะครับผมกับ กราฟิกสูงๆขนาดนี้นะครับ ครับผมต่อมานะครับเราก็จะมาลอง เล่นเกมกันดูนะครับผมว่าตัวนี้ สามารถรองรับเกมสเปคสูงๆได้หรือเปล่านะครับเราจะมาลองกันดูนะครับ อ่าลองดูนะครับ จะมาลองเล่นเกมกันดูนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ Mali สี่ร้อยนะครับผมก็เป็นการ์ดจอค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวรุ่นสี่คอตัวนี้นะครับ มาแล้วครับ ภาพถือว่าค่อนข้างคมชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ก็เป็นภาพค่อนข้างคมชัดนะครับเล่นแล้วก็ไม่มีสะดุดแม้แต่น้อยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าจริงนะครับ นะครับ อ่าลอง เล่นกันดูนะครับ เราก็จะมาลอง test สักเกมดูนะครับผมว่า ตัวนี้ เล่นได้มันมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็จะมารีวิวกันสดๆเลยนะครับผมตัวนี้ต้องบอกนะครับตัวนี้ไม่ใช่เครื่องก๊อปจริงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องก๊อปนะครับ ต้องบอกลูกค้าก่อนเลยนะครับผมว่าที่ผมรีวิวตัวนี้เป็นเครื่องก๊อปนะครับ ใครที่กำลังดูดูเครื่องก๊อปอยู่นะครับผม ลองดูตัวรุ่นสี่คอตัวนี้ได้นะครับผมถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ามาลองดูนะครับ ก็ ลองดูภาพนะครับถือว่าคมชัดมากนะครับไม่แตกไม่อะไรเลยนะครับผม นี่ครับถือว่าลื่นมากนะครับ นะครับ เอ้ยลองดูนะครับ นี่ครับผม ว่าเอฟเฟกต์ทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวสี่คอตัวนี้ก็สอบถามกันได้นะครับว่า ถือว่าสเปคค่อนข้างสูงเลยนะครับผม อ่าลองไปเล่นกันดูนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ การเข้าเกม การสัมผัสหน้าจอ multi-touch นะครับผม ผมว่าค่อนข้างไวนะครับ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าทางร้านเราเอาเครื่องจริงมารีวิวหรือเปล่านะครับผมเราจะมาเช็คสเปคกันดูนะครับว่า ทางร้านเราตัวนี้เป็นเครื่องก๊อปจริงๆนะครับผมไม่ใช่เครื่องแท้นะครับ อ่าดูนะครับ เห็นไหมครับผม ตัวเครื่องก๊อปตัวนี้ก็เป็น ซี พี ยู Quad Core นะครับผมถ้าเป็นเครื่องแท้คงไม่ใช่ Quad Core แน่นอนนะครับ ก็เป็นแบรนด์ Apple นะครับผม Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่ นะครับผม ก็ตัว iPhone นะครับ ตัวนี้ยังไม่สามารถก๊อประบบ iOS ได้นะครับก็ที่เห็นธีมที่เป็น iOS พวกนี้นะครับผมก็เป็นธีมทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เพื่อทำให้ความเหมือนของเครื่องเพิ่มมากขึ้นนะครับเท่านั้นเองนะครับผมส่วนถ้าเป็นระบบ การลงเกมอะไรต่างๆตัวนี้จะใช้ระบบ Android ทุกตัวนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ Mali สี่ร้อย นะครับผม Resolution นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบคูณหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ นะครับผม ตัวคาเมล่านะครับผมกล้องหน้ากล้องหลังโทษทีนะครับ กล้องหลัง สิบห้า ล้านตัวนี้ครับผม คือจริงๆแล้วไม่ถึงนะครับ สิบห้าจุดเก้า ล้านตัวนี้ไม่ถึงนะครับ ก็ที่จากที่ผมวัดมาก็ประมาณ แปด ล้านนะครับผม ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับ ส่วนแรมนะครับ แรมก็ หนึ่งกิกนะครับผม แต่ที่วิ่งมาก็ เก้าร้อยหกสิบแปด เอ็ม บี นะครับ ก็ เกือบ หนึ่งกิกนะครับผม ส่วนความจำภายในนะครับ สิบหก กิกนะครับ พื้นที่ลงโปรแกรม ห้าจุดห้าเก้า นะครับผม อ่า ก็สามารถเพิ่ม เพิ่มความจำได้ครับผม สิบหก กิก สามสิบสอง กิกนะครับ ก็สั่งมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ตัวพวกนี้ก็ รองรับ สามจี ได้นะครับ ทุกเครือข่าย True Move ดี แท็ก วัน ทู Call นะครับผม รองรับได้นะครับ Facebook FaceTime ได้หมดนะครับผม หรือว่าจะเป็น ไลน์ คือตัวนี้รองรับโซเชียลได้ครบวงจรเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะ อ่า ไม่ก็จะเป็นการเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ นะครับ ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างไวนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าซื้อเครื่องตัว iPhone หก รุ่น เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง ไปคุ้มแน่นอนนะครับผม อันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันอีกนะ <laughs> ก็ อ่า ก็ลองไปลองเล่นกันดูนะครับ อาจจะมีบางอย่างที่ผมยังไม่รีวิว แต่ว่า ถ้า สงสัยตรงไหนถามได้ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะตอบให้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็ทางร้าน โฟนจีนทูยู นะครับผมก็ ขอฝากตัว iPhone หก ตัวนี้ด้วยนะครับผม รุ่น เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง นะครับผม การ์ดจอมารีสี่ร้อย นะครับ ระบบประมวลผล สี่ คอนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ตัว สอง คอนะครับ นี่ครับ ตัวถ้าเป็นตัวสีดำนะ อาจจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ตัว สอง คอนะครับ ปึ๊บ เราจะมาดูความต่างกันนะครับผม การสัมผัสหรือไงนะครับผมว่า งานตัวสี่คอจะค่อนข้างเนียนกว่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับลองดูโทนสีกันดูนะครับ นี่ครับ ก็ทางร้านโฟนจีนทูยูนะครับผมก็ ขอฝากตัว iPhone หก ตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ท่านใดสงสัยตรงไหนนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าข้อความมาก็ได้ครับผมก็ยินดีตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนี่ครับ ก็ทางร้านก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ